สวัสดีครับปุ่มเดนี่ครับมีจังใดกินจังสันครับ มื้อนี้ไม่มาในแบบแนวขนมครับผมโรตีสายไหมครับจากพี่ต้อยเดนี่ครับเป็นคนปั้นให้ครับ ครับพี่พี่ต้อยเดนี่ครับ ครับผม สวัสดีครับพี่ต้อยเดนี่ครับ <laughs> บรรยากาศในออฟฟิศครับมื้อนี้บ่ได้ไปหลังออฟฟิศครับไปว่าได้หัวหน้าด่า <laughs> เดี๋ยวหัวหน้าบ้านมิตรนอนว่าหั่น ครับผมมื้อนี้มี โรตีสายไหม หอมๆครับผมใหญ่เพิ่นว่าที่เด็ดครับที่สุดในย่านนี้ครับ ครับผม อืม ก๊อกอีครับพี่ต้อย บัส ไอ้แบงค์ให้อันนึง นี่แม่ อืม คักพี่น้องคัก
บ่บ่เป็นไลฟ์สดเลยได้ล่ะอยากเห็นซุ่มแบบมาคอมเมนต์นะจ๊ะนะจิ
ครับผมแซ่บครับ มื้อนี้หัวหน้าไปธุระครับเรื่องก็เลยซื้อมาฝาก ซื้อมาฝากพี่ต้อยแล้วครับแต่ผมมากินน้ำมือ บาทนี้นี่ ได้พี่น้องนะ
มีแต่ได้กินนะจ๊ะ
ไม่ยังไงนั่นครับมื้อนี้มีของหัวหน้ากินของหัวหน้าครับ ครับผม ครับพี่น้อง
เพิ่นก็เว้าอยู่คนเดียวเพิ่นละอายนี่ เพิ่นก็เป็นบ้าจักหน่อยล่ะ
หอม พี่ต้อยว่า ต้องกินตอนมันร้อนครับ กินตอนประมาณจักบ่ายโมงพอดี ร้อนเหงื่อแตกเลย แตกมา <laughs> อย่างอีกาห้องครับ
กล้องนี้ก็ได้หรอ
ไอโฟนไอโฟน ไอโฟนน้องเพ่นนี่นี่ครับ
เฮ็ดจั่งใดกินนะจ๊ะ
นี่ยังได้กินกันครับมื้อนี้มีสายไหมครับนี่โรตีสายไหมกินโรตีสายไหมครับ อืม อืม บ่ฮู้ว่ารสตีร้านไหนครับผม คิดว่าแซ่บที่สุดนะครับที่เคยกินมาครับเพราะว่ารสตีฟรี <laughs> รสตีฟรีครับ ครับครับผม มื้อรุ่นครับ มื้อนี้ มันเหลือสองอันครับหัวหน้ากิน ก็เลยแบ่งมาให้ งั้นก็ มื้อรุ่นครับผม มื้อยังเดี๋ยวมากินซุปเบิ้งครับมากินน้ำกันครับ ผู้ใดอยากโรตีสายไหมครับกินตอนนอนๆนะครับ ตอนบ่ายโมงครับผม <laughs> มื้อนี้อุ้มได้นี่ไม่ได้กินสั้นขอสวัสดีครับ